ตกมาแรงๆ ตกรอบนี้แรงเหลือเกิน ดีดีดี ตกมา ใกล้ถึงฤดูหว่านข้าวแล้ว น้ำเยอะมากครับ ตกแรงมากครับ อึบ อึบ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 อืม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตกแรงมาก ปลาครับ ฝนตกแรงมากครับ ผมก็ไม่ได้มาดูเลย ไอ้ผมก็แดกมาย้ายรอบครับ ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง จะมีปลาเข้าไหม ไม่เหลือครับ เข้า มีปลาเข้าครับ แต่ ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ถือว่าเข้าครับ ถือว่าเข้าครับ อู้โดดไปอีกแล้วหนึ่งตัว อ้าว เข้าครับ เข้าเข้า พัดเอาดินมาด้วย ครับหมานหมานครับ ปลาช่อน ปลาดุก ปลาหมอครับ โอเคครับ เช้านี้เมื่อวานฝนตกครับ ตกแรงมากเลย น้ำขึ้น ผมก็กลัวน้ำจะท่วมรอบมือมาย้ายรอบเกินข้างบนครับ มาตักกับปลาขึ้นครับ นี่ครับผลงานของหลังแรกครับ หมานหมานครับ หมานหมานหมาน โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงแล้วก็ไปดูหลังต่อไปด้วยกัน เอ้ย หลอกผมไปอยู่ทรงนั้นนอนนี่เนาะ หน้ามันพัดไปหรือยังไง ปลาไม่เข่าเลยนะโอ้เข่าครับพี่น้อง เข่าพี่น้องเข่าเข่าเข่า พูดเหรอเห็นไหม ปลามันตีรอบ เอารอบออกไปตีลังกาไปเลยครับ โอ้ยปลาตัวนี้เดียวหนึ่งตีรอบผมไปคักแท้ นี่ครับปลาตัวนี้เดียวหนึ่ง มั่วจะรอดตาครับ ตีรอบผมไปคักแท้ โอ้ยคักสนอ สภาพ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเอามาใส่กันคืน นี่หลังที่สามครับ ลูกชายลองยกดู ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ จับยากเลยครับ ตัวใหญ่ครับ ครับเดี๋ยวเอาไปใส่ไว้คืนก่อนครับ ครับ มาชมหลังต่อไปกัน ไม่รู้ว่า จะมามีตัวหรือเปล่าเห็นรอบไหมลูก เห็นรอบไหมมีตัวไหม ไม่มี ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อครับว่าไม่มี ทำไมหยาพอมาอยู่อย่างนั้นล่ะ นายปลาจ่าออกเนี่ย แสดงว่าไปเถอะช่างมัน ไม่น่าเชื่อครับ ปลาจะบดหวังไงแถวนี้ ไม่ติดครับหลังนี้ ขนาด น้ำฝนไหลยังคักเลยปลาช่องช่องนี้ปลาติดดีนะครับ นี่เงียบเลยปลาเงียบ ปลาเงียบหรือ คนเงียบออกไปก็ไม่รู้ ช่างมันครับ นะครับชมหลังนี้ ปลาหน่อยหลายเด้อ น้ำท่วมรอบอีกแล้ว ถ้าติดปลาก็ตายครับ แน่นเลยนะ เออ ติดไหม น้ำท่วมรอบครับ เขย่าล้างหน่อยไม่ติดเลย ไม่ติดเลยครับ เอ๊ะปลาจะหมดหวังนี่แถวนี้ เอาใบไม้ปกดีๆ
อะ
เอาใบไม้ข้างหลังปกดีๆ โอเค นะครับมาดู จะมีปลาไหนกระโดดขึ้นโคกไหม <laughs> เขาว่าดักปลาบนโคกนี่แหละ โอ้ยว่าแต่น้ำมันจะขึ้นนะสูงผิดคาดเลยครับน้ำไม่ขึ้นครับ
เอ้ามี
มีเหรอ เออมีปลาดุกขึ้นมาเลยครับพี่น้อง เออขนาดน้ำสูงๆนะครับเนี่ย ปลาดุกเสือกขึ้นมาด้วยครับ
สวยด้วย
<laughs> ปลาดุกขึ้นมาได้เฉยเลย ไปครับเดี๋ยวเอาไปใส่ถุงกัน
ตอนนี้โอ้โหโคตรสุดยอดเลยปลาดุกอันนี้
บัวว่าแล้ว กดหัวมันดิ
อืม
อย่าไปจับอย่างนั้น กดหัวมันลงก่อน
กดอยู่นี่
ดูปัญญาลูกผมจะจับปลาดุกได้ไหมครับ เออ โซนทางสัตว์ตะเคียนได้ขนาดนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปชมทางบ้านใหม่ด้วยกัน
เราทำอย่างงอใช่ไหม
มาครับชมหลังนี้ดู มันเป็นวางเฉยครับไม่ใช่ทางน้ำปันไหนดอก ไม่รู้ว่ามันจะมี ตัวปลาหรือเปล่า นายไปดูดู ทำไมหญ้ามันลงงั้นล่ะ ปกติหญ้าพอปกเลยนี่ไม่ใครมาดู
เนี่ยเปิดใครรู้อยู่ด้วยกัน
มีใครมาดูหายเลยนี่ อืมอันนั้น มีหรือเปล่า
โบเบ
โบบีไม่มี
สงสัยมีผู้หวังดีมาดู
เอ้ามันตะแคง มันตะแคงเอ๊ะ นะไปดูหลังต่อไป เอาละโอ้ มาชมหลังนี้กัน หลังจากฝนตก น้ำไหลแรงไหมเนาะ โอ้ไหลครับน้ำไหล น้ำไหลครับโอ้ นายมา หญ้าแตกๆนี่ผมว่ามีปลาเข่าแล้วครับนี่ นี่พี่น้องหญ้าแตกๆนี่
มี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 
มีปลาเข่าครับพี่น้อง แต่ไม่รู้จะตัวน้อยตัวใหญ่ ใช่ไหม
ปลาดุก มีปลากด
ทำไมรอบผมแตกคักแท้ ทำไมรอบผมแตกคักแท้ ยานะทำไมมันแตกคักแท้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปปกติไม่น่าใช่ มาครับชมหลังนี้ด้วยกัน มีปลาหรือเปล่าโอ้มีครับมีดูไกลๆเห็นเลยครับ ดูไกลๆเห็นปลาดิ้นเลยครับ น้ำไหวๆครับ รอบ ยาแตกๆนะครับ ยาแตกๆน้ำไหวๆครับ มีครับมีปลามีปลา โอ้ เอาครับยกครับ โอ้โอ้ สุดๆแล้วครับของเขา สุดๆแล้วครับของเขา ความหมานเป็นของเขาครับ
สี่ตัวครับ
โอ้ เอ้าน้ำกระเด็นติดหน้ากล้อง เดี๋ยวให้ลูกชายเอาไปใส่ถุง เดี๋ยวผมเดินมาดูหลังนี้แป๊บนึง วางไว้ข้างฝั่งเฉยๆครับ ไม่รู้ปลามันจะวิ่งไหม ไม่รู้มันจะวิ่งเข้าหรือเปล่า ปกติก็ไม่ค่อยเข้าซะด้วย ไม่เข้าครับ
สาม
หนาม
มะนาวใคร
ตะแหวง ดูน้ำสิ โอ้ลื่น อย่าเหยียบนะ
นี่ สี่ เจอละเจอรอบละ
มีปลาหรือเปล่า
นี่
ฮะ มีไหม เอาไม้ ออกด้วยเออดึงขึ้นไปนู่นหักไม้ไปนู่น เออ แล้วก็ขุดมา
สามตัว
อ่าสามหนังครับ สามหนัง อ่าทีนี้เดี๋ยว ให้นายเอามาใส่ไปคืนเด้อทีนี้พอจะขามน้ำละ เดี๋ยวผมจะต้องขามน้ำครับ
ที่ไหน
ขามน้ำไปดูรอบฝั่งทางนู้นครับ คงจะไม่ได้ถ่ายครับ
ออกมาข้ามรถไปเนี่ยแล้วถ่าย